ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับขอเบิ้งไอ้ขอเบิ้งเขียนหน่อยนะครับ กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองได้หลายมาได้เขียนหน่อยเบิ้งดูโชว์ดูโชว์ดู โชว์ดู ตัวซ้ำนี่มาหาไต่เขียดตอนตีสองเบิ้งเอาพี่น้องผมเบิ้งเอา เบิ้งเอา เบิ้งเอา นี่ นี่พี่น้องอึ้งก็มี เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ้งอึ้งพุ่นเดี๋ยวไปเบิ้งอึ้งพุ่น บักหลายพี่น้องบักหลายกบก็มีบ้ามีมาบ่ท่านขนาดตีสามนี่นี่เด็กน้อยซ้ำนี่มาไต่เขียด เฮ้
บ่ไปเอาลูก
เฮ้
นั่นนั่นพุ่นพุ่นเห็นบ่นั่นมีไฟ
อ๋อไปลงไปเลยลงไปเลย
เขาบ่ลงไปเลย
เอาใส่อึ้งเฮา อุ้ยพี่น้องผม อุ้ยพี่น้องผม เทิงเขียดเทิงอึ้งเทิงเขียดเทิงอึ้งบ้ามีมาบ่ท่านพี่น้องเอ้ย บ้ามีมาบ่ท่านพี่น้องผม บ้ามีมาบ่ท่านไปบ้ามีสิไปหายิงปลา ลงไปได้บ่ล่ะ
บ่บ่เลิกอ่ะ
มันเลิกอยู่บ่เย็น
นี่เราเขาก็บ่อยากเปียกเนาะ
เออ เพิ่นบ่อยากเหยียบมา มาไต่อึ้งมาไต่เขียดพ้อกันตอนตีสามครับมันหมานเนาะครับเนาะ มีอุปกรณ์มาพร้อมบ่อยากเปียกบ่อยากเปียกก็บ่ได้แล้ว มากับลูกน้อยพี่น้องเอ้ย ไปเฮา อุบจุดประสงค์นี่แมงเมา อึ้งมันบ่อยู่นะครับจังซี่มันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพร้อมด้วยอ่า ทีมงานของเฮานั่นล่ะเพิ่นมาไต่อ่าเอื้อง ที่จริงบ้ามีว่าสิมาที่ห้องเอื้องเอื้องเห็นแสงไฟแล้วก็เลยถอดใจ แล้วก็เลยว่าสิไปหาแท่งป่าอยู่หน้าตาแดงดีกว่า ได้เป็นสอบพี่น้องผม ได้เป็นสอบ อืม ได้เป็นสอบเลยนะครับเด้อ กับน้องแก้วตาของเฮาเด็กน้อยขยันซ้ำได้เอาตีสามได้พี่น้องนี่ ตีสามพากันออกมาหาไต่เอื้อง อืม ไป บ้ามีผ้าไป สอยปลาใหญ่บานนี่ โอ้พูดพี่น้องแสงหนึ่ง พูดแสงหนึ่ง โอ้ยดับเบิดแล้วพี่น้องดับเบิดแล้วคันแนวนี่ดับเบิดแล้ว กบคมอย่าไปเอาเด้อกบคมนั่นมันให้มันออกแม่แพ้ลูก ไป ตายตาย ซ้อมเบิ้งว่าไม่สิได้กับปูสองตัวนี่บ่พี่น้องปู ปูพี่น้องผมเอาก่อนโอ้ปูสีไข่ โอ้ยแต่เสียแต่เลยตัวปูสีไข่ ปูสีไข่พี่น้องผมนี่ ปูมันสีไข่เอาบ่ได้ ต้องปล่อยพี่น้อง มูนี่มีแต่ปูสีไข่เบิดเลยเต็มอยู่พี่น้องอุ้ยปูแม่ ใช่ละตัวนี้ลงไปลงไป มีแตะปูสีไข่พี่น้องผม มีแตะปูสีไข่ เออ ไปมันสิมันสิซาเฮา เพราะว่าต้องไปยิงกบต้องไปแท่งปลา เฮามีเวลาเอาอย่างอื่นบ่ได้ ได้แล้วตัวหนึงพี่น้องเอาอยู่ไสล่ะ ว่าหันอยู่นี่ เต้นไปไสแล้วพี่น้อง เอาว่าหันอยู่นี่ตัวหนึงพี่น้องผม อึ้งเฮา โอ้ย เอามันเข้าไปใส่วะ ข้าวเดียวพี่น้องหายเลย อึ่งบ่าวมี สาย่างเบรกรถแทบสิไอ้นี่ ไปไปโอ้ เสียงกบห้องพี่น้องเอ้ย เสียงกบห้อง เพิ่นกัดไตคือกันเด้นี่ เอา มาเบิ่งว่าเฮาได้หยังแล้วก็สิฟ้าวไปทางหน้าตาแดงพี่น้อง พุ่นน่ะเสียงกบ อยู่พุ่น มันบ่แม่นหน้าเฮาติล่ะ ฟ้าวมีว่าอยากได้ปลาไหล กับปลาคอใหญ่ สิมีบ่ฟ้าวไต่ไปเลยพี่น้องผม บ่มีหรอกคือ สิบ่หลุดเข้ามาเนี่ยบ่ น้ำไหลพี่น้อง น้ำไหล โอ้ยบ่เห็นเด้อ บ่ได้พี่น้องแนวนี้น้ำไหลคัก อุ้ยท่วมไปเบิดเลยพี่น้องผม หน้าพี่เตี้ยท่วมไปเบิดเลย โอ้ยเสียดาย เดี๋ยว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 ขอไปเบิ่งปลาหลุดสามาก่อน โอ้เห็นปลาไหลแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเห็นปลาไหลแล้วตัวหนึ่งอย่าว่ากันนะครับเด้อแม่นบ่แม่น แม่นบ่แม่น แม่นบ่แม่น อุ้ยเห็นอีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นอีกตัวหนึ่ง เห็นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไว้ก่อน อันนี้นี่มันไปไหนบ่พี่น้องว่าโอ้ยหากินตีสามพี่น้องเอ้ย หากินตีสามเอางูตัวนี้ งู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  งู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  งูงู บ่เอาเอาปลาไหล นั่นงู อืม โอ้ได้พี่น้องผมได้ได้เด้อครับเด้อ ได้ได้ หากินยากพี่น้องหากินยากแนวนี้หากินยากหากินยากบ้ามีผู้เดียวสิสิเฮ็ดได้ผมบ้ามีผู้เดียวพี่น้องที่สิเฮ็ดได้ ยี่ <laughs> ยี่ เป็นจังไดสายใจบ่พี่น้อง นี่ละหากินตีสามสไตล์บ้ามี สไตล์บ้ามี มา นี่ตัวหนึ่ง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 เห็นบ่พี่น้องนี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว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  ขออนุญาตเอาตัวนี้เข้าถุงก่อนนะครับเด้อขออนุญาตเอาตัวนี้เข้าถุงก่อน นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง นี่อีกตัวหนึ่ง ฮะ ถือตัวน้อยโพดตัวน้อยโพดไว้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  ไว้ไว้ไว้ โอ้ โอ้ไว้พี่น้องผมมันไว้ น้ำไหลแล้วพี่น้องสามารถเอาได้ตัวเดียวเลย น้ำไหล เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยน้ำไหลครับพี่น้อง บักหอยไหลอยู่บ่บ่เป็นเวลาสิมาเก็บบักหอยครับ ท่วมไปเบิดเลย บ่บ่ออกบ่ปลาไหม บ่ออกบ่ปลาไหม กบเกือบมูล บ่ห้องบ่อยู่จังซี่เอากบจะโคมเนาะพี่น้องเนาะ บ่ห้องเลย โอ้ พ่ออยู่โคมหนึ่งก็ลิบ ไอ้นี่ซ้ำพี่น้อง อยู่ไสล่ะจังสิได้มันบาดนี้ พ่อโคมหนึ่ง ตัวหนึ่งได้ตัวผู้เอ้ยได้ตัวแม่พี่น้องได้ตัวแม่ ได้ตัวแม่ได้ตัวแม่ โอ้เอาหลุด หลุดไปไส เอาหลุดว่าเป็นหยัง อุ้ยงูน้อยก็มี อยากได้กบมันห่ออยู่นี่มันไปใส่วะเดี๋ยวเดี๋ยว ได้กบจะโคมกับพ่อเนาะพี่น้องเนาะว่าแทงฮอกไปแท่งปลา เออล้มล้มล้ม เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง โอ้ได้ปลาไหลอีกตัวหนึ่งแน่นอนพี่น้องนี่ ว่าแล้วโอ้โอ้นี่นี่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ปลาไหล ขาบกับขาบกับ ขาบกับ ขาบกับแทงปั๊บ แทงปั๊บ ปลาไหลพี่น้อง เอาบ่เอาย่ามนี่เสียวย่ามใดเอาปลาไหล อืม แทงปั๊บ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  เป็นยังไงพี่น้องผม บอกแล้วได้ต้มแน่นอนมือนี้ โอ้ถึงสิไปแทงปลาหน้าตาแดง แต่ว่าหาหาหนีก้อนพี่น้อง หาหนีก้อนหาหนีก้อน